ครับผม D-Max เข้ามาด้วยการ ไอ้ไดชาร์จไม่ชาร์จนะครับดูครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่แล้วก็ ดูไฟชาร์จนะครับได้สิบสองสี่ ครับ เดี๋ยวจะลองถอดขั้วแบตดูว่าจะดับไหมนะครับ มาถอดขั้วแบตดู ถอดขั้วลบนะครับ นะเครื่องดับแล้วครับ โอเคชัดเจนครับเดี๋ยว ถอดไดชาร์จครับเพราะว่าชาร์จน้อย แต่ไฟแบตไม่โชว์นะครับ ไฟแบตไม่โชว์ ลูกค้าก็ เลยเอารถเข้ามาทำ อ่ะไดชาร์จอยู่ตอนนี้ ครับเนี่ยไดชาร์จ โอเคครับเดี๋ยวถอดไดชาร์จนะ นี่ครับ อะไรที่เปลี่ยนออก เป็นไดโอดที่มันไหม้ครับ เนี่ยครับดูสภาพไหม้ เป็นไดโอดระเบิดนะ นะแล้วก็เปลี่ยนพวก เปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนฐานให้แล้ว เปลี่ยนไดโอดให้ใหม่ แผงไดโอด กับลูกปืน ลูกปืนก็สองตัวครับ ครับ กับปัญหา แต่ตัวแต่คันนี้ไฟแบตไม่โชว์นะครับ ก็เมื่อวานผมวิ่งไปเอาแบตมาชาร์จนะครับเพราะว่า สตาร์ทไม่ติด ขับแล้วก็จะดับไปสตาร์ทไม่ติด ก็เลยแบตไปเอาเลยแบตมาชาร์จ ตอนนี้ก็ปกติแล้วชาร์จปกติแล้วครับ ครับ หลังจากที่ซ่อมไดชาร์จเสร็จ จากที่ซ่อมเสร็จนะ ตอนมาสตาร์ท สิบสองจุดสี่ อ่าตอนนี้ก็วัด สิบสี่ จุดสอง ตอนนี้ได้ชาร์จชาร์จแล้วนะแล้วถอดขั้วแบตออก ตอนนั้นถอดขั้วลบออกดับนะ ว่าเครื่องจะดับไหม โอเคเครื่องไม่ดับครับ เรียบร้อย ชาร์จปกติแล้ว กับ ISUZU D-MAX ครับ โอเคเรียบร้อยครับ